รู้จัก 4 วัคซีนโควิดสัญชาติไทยที่เริ่มทดสอบในมนุษย์แล้ว 1 ครับ จุฬาโคฟ 19 ครับ วัคซีน mRNA พัฒนาโดยจุฬาครับ ผลการทดลองในอาสาสมัครระยะที่ 1 พบว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันได้สูงเช่นเดียวกับไฟเซอร์ และสามารถที่จะยับยั้งเชื้อกลายพันธุ์ได้ทั้ง 4 สายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นอัลฟา เบต้า แกมมา และเดลต้า เตรียมทดลองในเฟส 2 ปลายเดือนสิงหาคมนี้ครับ 2 ครับ วัคซีน HXP GPOVAC ครับเป็นวัคซีนเชื้อตายพัฒนาโดยมหาวิทยาลัยมหิดลกับองค์การเภสัชกรรม อยู่ระหว่างการทดลองระยะที่ 2 คาดว่าปลายปีนี้จะทราบผลนะครับ 3 ครับ วัคซีนโควิเจนครับเป็นวัคซีนชนิด DNA โดยบริษัทไบโอเน็ตเอเชียจำกัด อยู่ระหว่างการยื่นขออนุมัติกับอย.เพื่อทดลองในมนุษย์ระยะที่ 1 ภายในเดือนตุลาคมนี้ครับและ 4 ครับ วัคซีนใบยาครับใช้เซลล์จากใบยาสูบในกระบวนการสร้างวัคซีนจากการทดลองในหนูครับสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีมากมีความปลอดภัยเตรียมทดลองในมนุษย์ระยะที่ 1 เดือนกันยายนนี้ครับ